สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเกาะกลางบางทะลุค่ะ
สำหรับที่มาของนโยบายนี้นะคะ ในอดีตนะคะที่ผ่านมาชุมชนต่างๆในประเทศไทยค่ะมักได้รับผลกระทบจากโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ ทั้งของภาครัฐและเอกชน ผลกระทบที่เกิดขึ้น ส่วนมากจะเป็นไปในทางลบทำให้ชุมชนเกิดปัญหาต่างๆ ภายหลัง โดยโครงการส่วนมากจะเน้นไปพัฒนาเศรษฐกิจ จะไม่ค่อยใส่ใจถึงสิ่งแวดล้อมทำให้ชุมชน ลุกขึ้นมาป้องกันสิทธิของตนเอง เช่น สิทธิในการทำหากิน สิทธิในการปกป้องทรัพยากรผืนป่า ซึ่งพอมองย้อนไปทรัพยากรธรรมชาติคือรากฐานของชุมชนที่ได้รับวัฒนธรรมเข้าถึงทรัพยากรดังกล่าว และกำกับให้สมาชิกรักษาอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรไว้ ซึ่งเป็นที่ทำให้ชุมชนมีความแข็งแรง และสามารถสร้างวัฒนธรรมของชุมชน ดังนั้นสิทธิกระบวนการการเข้าถึงภูมิปัญญาและประโยชน์จากธรรมชาติ และการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน ซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตร่วมกันพึ่งพากันและผูกพันกัน
ของประเภทของนโยบายนะครับสวนสาธารณะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการจัดสรรทรัพยากรใหม่ ที่เป็นเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่สาธารณะ โดยนโยบายมุ่งเน้นไปการสร้างและบริหารพื้นที่สาธารณะให้แก่ประชาชนในรูปแบบของสวนสาธารณะ ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการสร้างกิจกรรมสำหรับประชาชน พักผ่อน การออกกำลังกาย การกิจกรรมกิจกรรม และการพัฒนาศิลปวัฒนธรรม และการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
เมื่อพิจารณาพื้นที่เกาะกลางบางทะลุที่มีที่ตั้งอยู่ที่หมู่ เจ็ด ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวาค่ะ โดยที่เกาะกลางบางทะลุนี้ได้รับการยกระดับเป็นสวนสาธารณะพระเฉลิมพระเกียรติของรัชกาลที่ สิบ ค่ะ ดังนั้นก็หมายความว่าที่นี่ก็จะต้องได้รับการดูแลรักษาอนุรักษ์ระบบนิเวศและสภาพแวดล้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนค่ะ โดยที่เกาะกลางบางทะลุนี้นะคะ จะเป็นเกาะกลางน้ำค่ะ โดยที่ในอดีตนะคะ โดยรอบนี้ก็จะเป็นป่าพรุค่ะ ที่มีความมีระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านทั้งในชุมชนและก็ชุมชนใกล้เคียงนะคะ ได้เข้ามาใช้ทรัพยากรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ เช่น การตัดไม้ไปสร้างบ้านเรือน การเก็บสมุนไพรหรือแม้แต่การล่าสัตว์เพื่อนำไปทำอาหารค่ะ หรือแม้แต่กระทั่ง การมี พันไม้หลากหลายพันธุ์นะคะ เหมาะสมแก่การที่จะมาศึกษาเรียนรู้มากเลยค่ะ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สาพันธุ์ไม้ท้องถิ่นค่ะ โดยเกาะกลางบางทะลุนี้ มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากค่ะ โดยที่กะโดยการที่มีป่าล้อมรอบ เกือบทั้งหมดค่ะ แต่ต่อมาพื้นที่นี้ก็ได้มีการพัฒนาจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมะขามเตี้ยค่ะ โดยที่มีทางการทำถนนล้อมรอบ การขุดลอกคลอง การสร้างศาลาที่พัก การสร้างห้องน้ำไว้สำหรับแก่ผู้เยี่ยมชมที่จะมาเพื่อเยี่ยมชมธรรมชาติณที่แห่งนี้ค่ะ
กิจกรรมที่สามารถพบเจอได้ ได้แก่ หนึ่ง งานประจำปี ประจำตำบล กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นที่ประจักษ์ของเกาะกลางบางทะลุ เช่น การปลูกต้นไม้ การทำกิจกรรมจิตอาสา การเพิ่มสิ่งต่างๆ ให้กับชาวชุมชนเกาะกลางบางทะลุค่ะ
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้ว
และต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของผลประโยชน์ที่คาดว่าประชาชนจะได้รับนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประการ คือ หนึ่ง สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ได้ และชาวบ้านนะคะ ก็สามารถมีอิสระในการเลือกอนาคตของตัวเอง ชาวบ้านจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ การจัดการทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญา เพื่อนำไปสู่การสร้างสิทธิของชุมชน และการจัดการทรัพยากรของเกาะกลางบางทะลุร่วมกันอีกด้วยค่ะ สอง นะคะ เป็นพื้นที่ที่สามารถให้ประชาชนมาทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ สาม นะคะ จะเป็นในส่วนของเป็นพื้นที่ที่ อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่วนประการที่สี่นะคะ ประการสุดท้าย เป็นการจัดเวทีในการพัฒนาเกาะกลางบางทะลุ การใช้แรงงานในการพัฒนาเกาะกลางบางทะลุ และชาวบ้านนะคะ ก็ได้มีการรวมกลุ่มกัน และก็ได้สร้างเป็นชื่อกลุ่มที่มีชื่อเรียกว่าการรักษาเกาะกลางบางทะลุค่ะ
ครับ ดังนั้นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเกาะกลางบางทะลุ จึงเป็นนโยบายที่เกิดจากการเรียกร้องสิทธิของประชาชนในชุมชน ให้ภาครัฐหันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมมากมายทั้งหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในชุมชน ที่ได้ใช้สอยประโยชน์ร่วมกันสืบต่อไปครับ
วันกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป ไและช่วงเวลาไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป อยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัว